สบายใจผมก็ต้องขออภัยแล้วกัน แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาดังนั้น ก็ มันเป็นเรื่องราวที่ผมก็อ้างจากแหล่งข่าวนะครับไม่ใช่ผมพูดว่าเป็นอย่างนี้เองอันนั้นคืออันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีเนี่ยการที่คนเราพูดปากต่อปากข้อมูลมันจะบิดเบือนนะครับผมจากประเด็นข่าวที่ผมบอกว่า กลุ่มโซเชียลนะครับกลุ่ม Facebook เนี่ยเขาได้บอกว่าแอดมินของทีมของกลุ่มทนายสมเกียรติเนี่ยเขา โดน เพจ Facebook ที่เป็นเพจของกลุ่มคุยเนี่ย มีการโพสต์ว่าเป็นมิจฉาชีพแล้วก็กำลังโดนออกหมายจับคือจากตรงนี้มีการบิดเบือนคำพูดของผมเยอะนะครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องคำว่าแอดมินเนี่ยผมก็ไม่ได้พูดเองต้องย้ำนะครับว่าผมไม่ได้พูดเองดังนั้น คือถ้าผมพูดเองเนี่ยคือผมระวังอยู่แล้วนะครับเวลาจะทำคลิปหรือว่าอะไรผมเนี่ยจะบอกเสมอว่ามันมีแหล่งข่าวจากตรงนี้ตรงนี้นะดังนั้นผมก็อยากจะบอกชัดว่าผมไม่ได้พูดเองแต่ว่าผมนำเสนอข่าวซึ่ง ข้อเท็จจริงของข่าวเนี้ย ข้อเท็จจริงของข่าวเนี้ยมันอาจจะจริงหรือไม่จริงอันเนี้ยเราก็ต้องใช้วิจารณญาณผมก็พูดเสมอแต่ว่าข่าวเนี้ยเขาบอกว่า ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับโพสต์ว่า คนนี้เป็นแอดมินนะครับแล้วก็เป็นมิจฉาชีพกำลังโดนออกหมายจับอย่างเงี้ยนะครับผมที่เขาโพสต์ไว้แล้วก็จาก โพสต์ของกลุ่มคุยนะครับกลุ่มคุยก็มีการโพสต์เช่นกันว่าคนคนนี้ เป็นมิจฉาชีพกำลังโดนออกหมายจับดังนั้นนะครับต้องย้ำให้ชัดเจนนิดหนึ่งว่าผมไม่ได้พูดเองแต่ผมเนี่ยนำเสนอข่าวซึ่งข่าวที่ว่านี้เขาบอกว่าเป็นแอดมินนะครับแล้วก็เหมือนเป็นมิจฉาชีพที่ไปหลอกลวงเรื่องการซื้อขายคุยอะไรต่างๆนะครับแล้วก็กำลังโดนออกหมายจับซึ่งข่าวนี้จะจริงแท้มากมากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องตรวจสอบกันนะครับผมไม่ได้พูดเองนะครับดังนั้นคือ บางทีเนี่ยเวลาการพูดปากต่อปากหรืออะไรประมาณนี้ข้อมูลมันก็จะคลาดเคลื่อนไปเรื่อยแต่ในส่วนที่อาจจะทำให้ไม่สบายใจตรงที่คำว่าแอดมินเนี่ยทนายสมเกียรติเขาก็เหมือนเอาโทรศัพท์มาให้ดูอันนี้ผมก็ขอแก้ข่าวให้ละกันนะครับว่าจริงๆแล้วเหมือนเขาไม่ใช่แอดมินนะครับเพราะว่าแอดมินเนี่ยจะเรียกว่าผู้ดูแลส่วนผู้ควบคุมเนี่ยก็คือ moderator แต่ว่าประเด็นหลักมันไม่ใช่ตรงนี้นะครับประเด็นที่ผม นำเสนอเนี่ยก็คือทาง กลุ่มโซเชียลนะครับเขาพูดว่าเป็นแอดมินตรงนี้มันก็อาจจะผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเพราะว่าผมมองว่าเขาอาจจะสับสนนะครับสับสนกับคำนี้เช่นกันก็คือผู้ดูแลกับผู้ควบคุมเขาก็เลยคิดว่าเป็นแอดมินเช่นกันถ้าตรงนี้ คือมันจะไม่เหมือนกันครับส่วนประเด็นที่บอกว่าเป็นมิจฉาชีพผมก็ไม่ได้พูดว่าเขาเป็นนะครับผมอ้างข้อมูลว่ากลุ่มคุยบอกว่าอย่างนี้ว่าเป็นแบบนี้เพราะว่ามันมีเรื่องราวอะไรต่างๆนานาอะไรก็ว่าไปนะครับและผมก็บอกชัดเจนว่ากำลังโดนนะครับไม่ใช่บอกว่าโดนแล้ว กำลังโดนก็คือกำลังโดนออกหมายนะครับผม คือถ้าเกิดว่ามันมีการบิดเบือนข้อมูลอย่างเงี้ยแนะนำนะให้ไปฟังคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมบอกชัดเจนท้ายคลิปว่าถ้ามันเป็นจริงเนี่ยมันก็คงจะไม่ดีก็ควรจะมีการตรวจสอบนะครับผมพูดชัดเจนไม่ทราบว่าทนายสมเกียรติได้ฟังถึงช่วงท้ายหรือเปล่าก็ผมพูดชัดเจนว่าจะมีก็ควรจะตรวจสอบกันให้ดีอะไรอย่างนี้แล้วเจตนาทำคลิปเนี้ยผมมองแบบกลางๆเลยนะครับไม่ได้อะไรแล้วผมก็ไม่ได้มีเจตนา ที่ไม่ดีอะไรกับใครเลยต่อให้จะเป็นฝั่งของทางนู้นหรือว่าฝั่งทางนี้หรือว่าโซเชียลอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าผมก็พูดตามเนื้อผ้าหรือว่าอะไรก็ว่าไปแต่ก็เข้าใจนะครับว่าถ้าเป็น FC ฝั่งจำเลยก็คงมองว่าผมไม่ได้พูดตามเนื้อผ้าหรอกผมอาจจะเอียงนะครับทั้งที่ ถ้าเป็น FC ฝั่งจำเลยเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอียงนะครับเขาก็ไม่ได้กลางนะครับสำหรับ FC ฝั่งจำเลยเขาก็ไม่ได้กลางเขาก็อาจจะเอียงไปทางฝั่งจำเลยก็ว่ากันไปแต่ว่าตรงนี้นะครับก็อยากจะให้ฟังแล้วก็ให้เข้าใจว่าผมเนี่ยบอกชัดเจนนะครับว่า ก็ควรจะไปตรวจสอบถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆมันก็ไม่ดีสำหรับกลุ่มผมพูดชัดเจนนะครับ